คุณเคยเห็นดาวตกไหม เชื่อกันว่า หากคุณเห็นดาวตกแล้ว รีบอธิษฐานพรของคุณอาจเป็นจริง แต่นี่ไม่ใช่แค่ความเชื่อธรรมดาแต่มันเป็นตำนานที่อยู่คู่กับมนุษยชาติมาอย่างยาวนาน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับตำนานและความเชื่อเกี่ยวกับดาวตกจากทั่วโลก ชาวกรีกโบราณเชื่อว่าดาวตกคือสัญญาณจากเทพเจ้าซุส เทพเจ้ากำลังมองลงมายังโลกบ้างก็ว่าเป็นวิญญาณของผู้ล่วงลับที่กำลังขึ้นสู่สวรรค์ ในประเทศจีนเชื่อว่าดาวตกคือดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่มาเยี่ยมเยียน และหากเห็นในช่วงเทศกาลเชงเม้งนั่นหมายความว่าญาติที่จากไปกำลังส่งข้อความถึงคุณ ในญี่ปุ่นหากเห็นดาวตกคุณต้องอธิษฐานให้ทันภายในสามวินาทีก่อนที่ดาวจะหายไป คนญี่ปุ่นเชื่อว่านี่คือช่วงเวลาที่เทพเจ้ากำลังฟังคำขอของคุณ ชนเผ่าเชโรกีเชื่อว่าดาวตกเป็นเส้นทางที่วิญญาณของนักรบที่กล้าหาญเดินทางไปยังโลกหน้า และเป็นเครื่องหมายของเกียรติยศและความกล้าหาญ ในยุโรปยุคกลางบางคนเชื่อว่าดาวตกเป็นลางบอกเหตุ ถึงการจากไปของกษัตริย์ หรือเป็นเครื่องหมายของเหตุการณ์สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ทำไมเราต้องอธิษฐานตอนเห็นดาวตก ความเชื่อนี้มีหลักฐานมาจากหลายวัฒนธรรม ชาวกรีกโบราณเชื่อว่าดาวตกเกิดขึ้น เมื่อเทพเจ้ากำลังสอดส่องดูมนุษย์ ดังนั้นหากอธิษฐานในขณะนั้นเทพเจ้าจะได้ยิน ในยุโรปยุคกลางเชื่อว่าดาวตกคือดวงตาของพระเจ้าที่กำลังมองลงมา หากคุณอธิษฐานพระเจ้าจะรับฟังคำขอของคุณ ในอินเดียนักบวชฮินดูเชื่อว่า หากเห็นดาวตกคุณต้องอธิษฐานเงียบๆ และไม่บอกใคร เพราะหากบอกออกไปพรอาจไม่เป็นจริง ดาวตกไม่ได้เป็นเพียงแค่ความงามของธรรมชาติ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของโอกาสใหม่ๆ และการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต โชคดีและความสำเร็จที่กำลังมาถึง แล้วคุณล่ะเคยเห็นดาวตกไหม หากเห็นอย่าลืมอธิษฐานนะเพราะบางทีนั่นอาจเป็นสัญญาณแห่งโชคชะตาที่กำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้กดไลค์แชร์และติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวน่าสนใจเพิ่มเติม